สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ้าคุณย่านะฮะ โอ้ชบเลย <laughs> อ่ะ ไหนไม่ได้เจอกันตั้ง 4-5 เดือน เอาทักทายหน่อย FC ทางนี้ มันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าคุณย่านะคุณผู้ชมครับนี่ ไม่ได้
ไม่ได้เจอกันหลายปีละ
เพิ่ งมาถึง
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้ง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
กี่เดือนแล้ว เดือนกว่านะ
22 ปีกับ4 เดือนค่ะ
เดือนกว่านะครับ
<laughs> ถ้าเป็นลูกหลานก็โตแล้ว
<laughs> ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ไป จะไป
ไม่ใช่รู้สึกวันนี้ตั้งใจพูดให้มันถูก
ตั้งใจว่าจะไปบ้านตำนบ
เออ อืมอืม
แต่ก็มีหลายที่อยากจะไปเหมือนกัน
อืม
อยากจะไปหลายๆที่นี่ฮะเอาเรื่องราวเมืองสุรินทร์ไปฝากคุณผู้ชม
อืม
หลายๆคนนะฮะที่ติดตามช่องเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์สำคัญที่สุดเลยเราก็พยายามรวบรวมเอาเรื่องราวข่าวสารเมืองสุรินทร์ให้ได้มากที่สุดนอกจากที่เป็นช่องผมที่จะรวบรวมเรื่องราวข่าวสารเมืองสุรินทร์แล้วก็ยังมีช่องเจ้าคุณย่า
ค่ะ
อีกหนึ่งช่องที่ เก็บเกี่ยวเรื่องราวของเมืองสุรินทร์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับนะฮะ
รักสุรินทร์รักประเทศไทยรักทหารค่ะ
โอกาส ครับ บางโอกาสเราก็ไปได้ไปด้วยกัน ทีมงานไปถ่ายทำด้วยกันบางทีก็ไม่ได้ไปนี่ก็เปิดร้านนี่ก็ไม่ได้ไปแน่นอนแล้วผมก็จะเก็บเกี่ยวเรื่องราวข่าวสารเมืองสุรินทร์ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะสำคัญที่สุดแล้วก็ เรามีหลายๆช่องนะอย่างช่องพี่ ดวงใจอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ดวงใจพี่ดาวรุ่ง
อืม ใช่ ดาวรี
ดาวรี
อืม
พี่ดาวรี เมียนราเตียน
ดาว
โอ้เจริญ
แม่ตะวัน
เยอะมากเมตะวัน
อืม
นี่ก็เก็บเกี่ยวเรื่องราวของ
เป็นทีมงานเราค่ะเป็นทีมงานเป็นทีมงานเป็นครีเอเตอร์
เป็นทีมงานที่เราพยายาม ใช่ที่นำเสนอเรื่องราวเมืองสุรินทร์ให้ได้มากที่สุดได้มากได้น้อยก็สะสมกันไปคุณผู้ชมครับเนี่ยอาจจะไปชมในเจ้าช่องเจ้าคุณย่าเอาไปชม
ที่
แม่ตะวันไปชมช่องเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์เดียวกันก็จะพยายามเรื่องราวข่าวสารเมืองสุรินทร์ให้ได้มากที่สุด
ใช่ มีแห้ง โอเค
นะครับประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องชื่อช่องอะไรนะของเรา
นะ
ช่องอะไร
ไหน
เจ้าคุณย่านะ
ช่องเจ้าคุณย่าค่ะ
ไปกด Subscribe จะได้ไม่พลาด
ขอบคุณนะคะฝากเจ้าคุณย่าด้วยนะคะ
นี่ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด
ค่ะกดติดตามเจ้าคุณย่าด้วยนะคะ
แล้ววันนี้จะมีคลิปให้ชมกันอีกเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวรอชมคลิปคุณผู้ชมติดตามกันโอเคประมาณนี้กันแล้วกัน ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าคุณย่าด้วยตรงข้ามกับบริษัท โรงสีข้าว JP Rice บ้านโคกกระชายที่นี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวมี อาหารการกินพร้อมมาที่นี่ไม่อด นะฮะมาที่ร้านเจ้าคุณย่ากันแล้วกันตรงข้ามกับบริษัท JP Rice ออกมาจากปั๊มสลักไดนิดเดียวครับแวะได้เลยครับประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเจอกันครับ นี่เจ้าของร้านพยายามดูหน้าเจ้าของร้านนี่ประมาณนี้ นี่พยายามดูหน้าเจ้าของร้านเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากด้วยกันแล้วกันครับ